ฤดูหนาวเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หลายๆพื้นที่อุณหภูมิลดต่ำลง ที่สำคัญ ฤดูหนาวเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือ ภาคอีสานจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ความหนาวเย็นที่เข้ามาก็นำพาโรคภัยต่างๆได้ หากร่างกายของเราปรับตัวไม่ทัน หรือไม่มีการเตรียมตัวให้พร้อม โรคที่เราต้องเฝ้าระวังในช่วงหน้าหนาวที่สำคัญคือโรคไข้หวัดใหญ่ ซึ่งอาจจะตามมาด้วยโรคแทรกซ้อนต่างๆ ทั้งปอดบวม หลอดลมอักเสบ คออักเสบ
ไข้หวัดใหญ่ แล้วไข้หวัดใหญ่ 2009 ก็ยังมีในประเทศไทยนะครับ เป็นเรื่องเป็นปกติเป็นไข้หวัดปกติประเทศไทยไปแล้ว ปีนี้ถึงแม้จะมีคนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ถึงเกือบ 50,000 คน พอกับปีที่แล้วก็มีคนตายจากโรคนี้จริงๆเพียงคนเดียวนะครับ ก็จะต้องเตรียมร่างกายให้ดีให้แข็งแรงกินอาหารให้ครบถ้วนนะผ้าพันคอนี่ก็จะช่วยเยอะ เพราะจะลดความเย็นที่อยู่รอบๆคอเรานี่เป็นบริเวณที่เส้นเลือดใกล้ผิวหนังมากที่สุด ก็จะเสียความเย็นไปเยอะ หมวกมีไหมถุงเท้าถุงมือนะฮะเตรียมให้พร้อม
นอกจากนี้ยังมีโรคหัด ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นเด็กติดต่อกันง่าย ผ่านการไอจามรดกัน โรคหัดเยอรมันเป็นโรคที่แพร่เชื้อผ่านการสัมผัสเสมหะน้ำมูก หรือน้ำลายของผู้ติดเชื้อ ผู้ที่ตั้งครรภ์ต้องระมัดระวังไม่ให้ติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์ โรคอีสุกอีใสพบมากในเด็ก โรคอุจจาระร่วง สามารถติดต่อได้จากการดื่มน้ำหรือทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไป ในช่วงฤดูหนาว หลายๆคนยังนิยมซื้อเสื้อกันหนาวหรือเครื่องนุ่งห่มมือสอง อาจนำมาซึ่งโรคติดต่อทางผิวหนังได้ ทั้งเชื้อรากลากเกลื้อน หากไม่รู้วิธีการทำความสะอาดที่ถูกต้อง
ก่อนจะใช้นะสำคัญมากเลยนะ เราต้องเอาไปซักให้ดี เพราะว่าไม่รู้ว่าคนที่ใช้ก่อนเรานี่นะเป็นโรคผิวหนังหรือเปล่า หรือว่าเป็นหิดรู้จักหิดไหมฮะหิดคันมากใต้ร่มผ้า หรือว่าเป็นบางทีมีตัวเหาปนมาด้วยนะ แล้วบางทีไปพวกไรที่ทำให้เกิดโรคสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเห็บหมัดไรแล้วก็ตัวหิดเหาอะไรเงี้ยเราไปต้มน้ำ20 นาทีเดือดเนี่ยมันจะไปหมดนะฮะแล้วตากให้ดีก่อน ถ้าอยากจะใส่กลิ่นหอมอะไรก็ใส่เข้าไปนะก็จะกลับมาเป็นเสื้อผ้าใหม่
นอกจากโรคภัยต่างๆแล้ว ยังมีความเชื่อผิดๆของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อคลายความหนาว ทุกปีเราจะได้เห็นข่าวมีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุนี้ แท้จริงแล้วการดื่มสุราในสภาพอากาศเย็น ความเย็นจะทำให้ร่างกายมีความหนืดมากขึ้น การไหลเวียนโลหิตลำบาก เมื่ออวัยวะขาดออกซิเจน หัวใจต้องทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ทำให้ช็อกและเสียชีวิตง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังทำให้ปัสสาวะมาก ร่างกายจึงสูญเสียน้ำมาก ภูมิต้านทานร่างกายจะลดลง เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตได้เช่นกัน เราจะมีความสุขและท่องเที่ยวอย่างสนุกสนานกับบรรยากาศในหน้าหนาว โดยห่างไกลโรคได้ ด้วยการรักษาร่างกายให้อบอุ่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หากเจ็บป่วยรีบไปพบแพทย์ทันที ธรรญชนก ศรีธเนศชัย ทีมข่าว Rawangpai รายงานค่ะ